สวัสดีครับ ก็มากินข้าวครับ
หลังจากออกกำลังกายใช่ไหม
ใช่
ออกกำลังกายไปสัก2 ชั่วโมงได้มั้งเนี่ย
ใช่
มีอะไรบ้างอะ
ปลาร้าผัด
ปลาร้าผัด
กะเพรา อันนี้กะเพราตอนเช้านะ
กะเพรา กะเพราเมื่อกลางวันเมื่อเช้า
<laughs> แล้วก็มีแตงครับ
แค่นี้แหละผักกินน้อยมาก
แตงไก่ย่างหน้าบ้านไก่ย่างหน้าบ้าน
แล้วก็ไก่ย่างข้าวเหนียวสองห่อ
แค่นี้แล้วข้าวเหนียวครับ
ดูนะ
ข้าวนี้นิดเดียวผมไม่ได้กินข้าวเยอะนะกินนิดเดียว
<laughs>
แต่ต้องรีบกินก่อน
เนี่ย
ประมาณทุ่มหนึ่งป่ะเนาะแต่จริงๆไม่ต้องฟิกก็ได้แล้วแต่
แต่ตามหลัง แต่จริงๆก็กินกินเร็วก็ดีอ่ะกินเร็วคือดีกว่า
แต่ที่สำคัญคือ มันไม่ต้องกินกลางก่อนนอนนะเนาะ
อืมใช่ใช่
มากินกันเลยดีกว่า
แป๊บ
ใส่เลยนะ นี่ครับ มะเขือ
จริงๆเมื่อเช้ามันมีเยอะกว่านี้นะผักอ่ะ
ผักมีเยอะแต่ว่าเมื่อเช้า กินไปเยอะไง กินเยอะมากแล้วก็ปลาร้าผัดอร่อยมากเลยครับ
มื้อใหญ่มื้อเย็นเราใช่ไหมเนี่ย
ก่อนกินก็ต้องล้างมือก่อนเนาะใช่ไหม เมื่อกี้ล้างมือไปแล้ว
<laughs> กินไก่ย่างก็เลยวันนี้อยากกินไก่ย่างก็เลย บอกให้ไปซื้อมา ไม้ละ5 บาทนะ ถูกอะ
ปลาร้าตับอร่อยนะ
มันกินคู่กัน แต่พรุ่งนี้เรา กินส้มตำ นี่กินไก่ย่างก่อนเฮ้ยจริงๆก็ ซื้อไก่ย่างมากินด้วยก็ได้นะนี่นะ แต่เขามาขาย บ่ายโมงปะ
ขายบ้านหมู เนื้อเน้นๆ
บรรยากาศตอนเย็นก็ประมาณนี้ เงียบๆหน่อย
ไม้ละ5 บาท
ตอนนี้เงียบมากเลยนะไม่ค่อยมีแต่เสียงรถ
ปลาร้า กินปลาร้าเนี่ยแซ่บๆเนาะ เนี่ยปลาร้าผัด ปิดประตูก่อนเดี๋ยวยุงเข้า ยุงเยอะ
ไก่เลย มีแต่กระดูก
เอาโครงไก่
เออแต่อร่อย
เอาไปแทะ เมื่อเช้ากินข้าวไม่หมดนะเนี่ย ใช่ไหม
ข้าวถุงนึงอะนะ
อืม ปลาร้าครับ
ผักหมด
อืม
เมื่อเช้าเรากินเล่นไปไงแตงอ่ะ4-5 ลูกเล่นหมดเลย
เดี๋ยวต้องซื้อผัก กันเยอะ
หาให้ปกติก็ไม่ค่อยกินหรอกผักอ่ะ กินน้อยมาก
ทำไมไม่ค่อยกิน
ไม่รู้อะ ก็กินได้นะแต่ว่าไม่
อันนี้แหนม
ผัก กับกลางวัน
แหนมต้ม
จริงๆถ้ากินแค่เนี้ยทุกวันมันก็ มันดีนะ แต่ก่อนเราไม่ใช่เนาะแบบเนี้ยแต่ก่อนเราไม่กินแบบนี้
บอกเลยว่า
แต่ก่อนกินแบบ เยอะอะ
ข้าวหม้อหนึ่งอ่ะ
ต้องหุงข้าวกินอะ
อืม
ซื้อกินไม่พอต้องหุงเองอะ
ก็เหมือนว่าเราอ่ะ
เรากินเยอะมากอะ
เราจะบอกตัวเองว่า ข้าวไม่หมดหม้อก็คือไม่อิ่ม
<laughs> แล้วข้าวหุงเองอร่อยกว่าข้าวซื้อนะ
ก็เราจะซื้อข้าวอะไรมาหุงก็ได้ไง
อืม
ใช่ปะ
เพิ่งจะ6 โมงนะเนี่ยแต่ว่ามืดมากเลย
อืม
มันดูมืดแล้วอ่ะ
ใช่ไหม
ผัดกะเพรา กะเพราเมื่อเช้า
อืม ใช่
ข้าวเหนียวมีไหม
นี่นะ ก็ทำ จะหมดแล้ว <laughs> นะ แต่ปลาร้าอร่อยนะถึงพรุ่งนี้ต้องไปอุดหนุนเขาอีก10 บาท
ซื้อมาอย่างไร
ผักอีก10 บาท
ตลาดไหน ซอยเนิน
ต้อง ปากซอย
จริงๆซื้อไก่ย่างอย่างเงี้ยกินอ่ะอร่อยกว่าไปซื้อที่มันเป็นแบบครึ่งตัวที่มันย่างแบบนั้นเนาะอย่างนั้นมันไม่โอเคเท่าไหร่ อย่างนี้อร่อย
อะไรก็อร่อยหมดแหละ
หิวใช่ไหม แต่คืนนี้ต้องหิวไหมอัดเลย แต่ปลาร้าอร่อยเนาะ
แต่ได้ผักหมดพอ แต่ว่า
ข้างนอกบอกเลยอากาศเย็นๆ เข้าสวนหมดแล้วใช่ไหม
อืมแค่นี้
กินไปเถอะเราก็ออกกำลังกายอยู่
เพราะว่า ไม่ได้ซื้อมาเยอะ เมื่อเช้ากินมันเหลือไหม ตรงนี้เหลือ อันอย่างไม่ชอบ อร่อยปลาร้า
อืม
ไหม
ข้าวเหนียวที่บาท5 บาท
อืมใช่ จำดิ อืม อืม จำ
อันนี้มีแต่กระดูกจริงๆอ่ะมันหาเนื้อไม่ได้อ่ะ
อืมอืมกระดูกกินเนี่ย
อันนี้ห้ามกินเอาไว้มันรัก
อืมอืม
กินกระดูกไปเลย
เดี๋ยวพี่กินดูเอง พี่ชอบแห้ง
มันหาเนื้อไม่ค่อยมีอ่ะ
เอากินน้อยๆไง ไม่ได้ซื้อมาเยอะ
แบบกระดูกจริง <laughs> ไม่มีอะไรเลย
อืม ไก่ย่างครับ ไม้ละ5 บาท
ช่วง หน้าหนาวอ่ะพัทยาก็หนาวนะช่วงนั้นอ่ะ ออกมานั่งข้างนอกนี้ไม่ได้นะ แบบอุ้ยหนาว เพราะว่าที่เนี่ยมันลมดีอ่ะ กลางวันลมเย็น เอาจริงเรากินข้าววันวันหนึ่งก็แป๊บเดียวนะ
กินเยอะไหม
เยอะไหมเหรอ
ก็กินปกติ
ถ้าคนที่เขา ผอมเขาก็คงบอกกินเยอะ
อืม
แต่ถ้าเกิดคนที่เขาบอกว่าถ้าเขาอ้วน เขาก็ดูแล้วเรากินไม่เยอะนะ แต่ถ้าแบบเป็นปกติถ้าเทียบกับคนอื่นเนาะ ก็ถือว่าเยอะอยู่ แต่ก่อนอะ
อืม
ไก่แบบนี้คนละ10 ไม้อะ
ไม่พอ
<laughs>
จริง มีเยอะมาก จริงๆแล้วก็อยากกินแบบนั้นนะ
ไม่ได้ไง
มันกินเยอะไม่ได้
สุขภาพเราก็ไม่ดีอะ
อืม
นี่ก็ไม่ใช่ว่าอาหารสุขภาพนะเนี่ยสุขภาพเราก็
อืมกินเยอะ
เอ๊ะ ตอนนี้อยากกินมากๆเลย หรือว่าไปแอบดูโฆษณามาวะเลย ก็เลยหิว
อะไรอ่ะ
หมายถึงว่าแบบไปเห็นโฆษณาอะไรเงี้ยมา
อืม
เมื่อวานไปกินไก่ของอะไรนะ ในห้างอ่ะ
มันจะคิวอะไรอ่ะ
อืม อันนั้นอ่ะ สี่ชิ้นนะเนาะ50 กว่าบาท อันเนี้ยกินไปเหอะเป็น10 ไม้ก็ยังไม่ถึง50เลย10 ไม้50 บาทแค่เนี้ยยังไม่ได้
ถ้ามันคนละแบบกัน
แต่อย่างนี้อร่อยกว่านะชัดว่า ร้านนี้ขายดีมากเลยปกติเลิกงานมา6 โมงอะหมดละ
อืม
ขายช่วงบ่ายๆเลย
เขาเก็บมันจะหมดแล้วเนี่ยเมื่อกี้ออกไป
เนาะ คือเนื้อตรงไหนอ่ะ
ทำไหน
เอาเนื้อตัวไหนมาทำ อกนะ ไม่ใช่
ใช่ พูดแบบนี้เลย
เพราะมันถูกอ่ะ
กินแบบสมัยก่อนนะ
<laughs> ตอนเด็กๆชอบกินแบบนี้
อืม ไก่ย่าง5 บาท
ตอนเด็กๆ2 บาทอยู่เลยแบบเนี้ย
อืม
ต้องแบบ จำกัดการกินเข้ามามีเท่าไหร่ก็หมด
อืม
ซื้อมาเท่าไหร่ก็ไม่เคยเหลือกิน
หมดแล้วก็คือหมดเลย
กินให้มัน เป็นประเภทแบบว่า กินอะไรก็คือกินให้มันหมดอ่ะหมดจริงๆ
ปลาร้าอร่อยอะ เนาะ
ทำไงของที่สอง <laughs> ทำอย่างนี้แคลอรี่เยอะมากนะ เยอะกว่าข้าวสวยนะ
แต่เป็นข้าวเหนียว
มันให้พลังงานเยอะกว่า เอากะเพราหมดเลยเดี๋ยวได้ นั่นคือของเขาสับ
อิ่มแล้ว
กินเลย
หมดอิ่มแล้ว
ใส่ได้
กินเลย ก็กินไปเรื่อยๆแหละนะข้าวยังเหลืออยู่ เนี่ยผัก
<laughs> กัดไปเอง
อร่อยนะ เห็นไหมหมดแล้ว เกลี้ยงเลยครับ เหลือปลาร้าสับ ปลาไว้เอาไว้พรุ่งนี้ก็ได้เนาะ
จับตู้เย็นไว้
อร่อยอยู่ใช่
เดี๋ยวได้กะเพราอ่ะ
ทีนี้เรากินอะไรบ้างเราก็ทบทวนในการกิน เพราะว่ากะเพราโบราณ
กะเพราร้านนี้อร่อยนะ อร่อย
ป้าเขาทำอร่อยฝีมือ
แต่ต้องบอกเขาว่าไม่เอา กะเพราเหี่ยวมากอะไรเงี้ยอารมณ์แบบ
ไปบอกเขาไม่ได้หรอกเขาใส่อะไรให้เราเราก็ต้อง
<laughs>
ตามนั้น
เอา คอมเมนต์หน่อยดิซื้อทุกวันอ่ะ
คอมเมนต์เขาได้ไงเขาก็มีแค่นี้
<laughs> เอากะเพราเยอะๆก็ได้แบบเนี้ย
โอเค
คอมเมนต์มากไปป้าด่า
อิ่มยัง
ปิดเลย
ก็ จบแค่นี้เนาะ
มื้อเย็นเราวันนี้ ของวันที่2ก็ประมาณนี้แหละ
งั้น จบแล้วโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ ตัวไหน